วันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันเรื่องนะคะ เลี้ยงกบเนี่ยใช้ บริเวณใช้พื้นที่เยอะไหม ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าการเลี้ยงกบเนี่ยไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะอย่างที่ทุกท่านคิดนะคะ อันนี้ลูกอ๊อดก็จะมาแนะนำพื้นที่สำหรับการเลี้ยงกบนะคะ ในปัจจุบันที่ลูกอ๊อดมีอยู่นะคะ แล้วก็กำลังที่จะขยายออกไปเรื่อยๆนะคะ พื้นที่ที่ท่านกำลังเห็นอยู่นะคะ ก็เป็นพื้นที่ไม่เยอะนะคะ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นบ่อซีเมนต์นะคะ ขนาดกว้างความกว้าง2คูณ4เมตรนะคะจำนวนทั้งหมด 6 บ่อนะคะ บ่อนี้นะคะเป็นบ่อการอนุบาลลูกอ๊อดนะคะ มีขนาด3คูณ4เมตรนะคะ ซึ่งจะกว้างและใหญ่กว่าขนาด บ่อที่แล้วนะคะ ซึ่งเป็นบ่อเพาะพันธุ์กบนะคะ มีทั้งหมดนะคะ6บ่อนะคะ แต่ละบ่อก็มีขนาดเท่าๆกันนะคะ มีการฉาบการเทพื้นนะคะอย่างดีนะคะ ป้องกันการรั่วซึมได้เป็นอย่างดีนะคะ มีการทดลองน้ำเอาน้ำเข้าน้ำออกนะคะ ไม่มีการรั่วซึมนะคะ พื้นที่ของเราไม่เยอะ นะคะ เนื่องจากว่าเราทำเป็นแบบครบวงจรนะคะ นั่นก็คือเพาะเองเลี้ยงเองขายเองจำหน่ายเองนะคะ มันก็เลยต้องใช้พื้นที่ที่จะดูเหมือนจะเยอะนิดนึงนะคะ บ่อนี้ก็ทำขึ้นมานะรองรับลูกอ๊อดนะคะ บ่อหนึ่งก็จะรองรับลูกอ๊อดได้ประมาณ 25ถึง30 กิโลนะคะ ในลูกอ๊อดปริมาณได้ประมาณ 20ถึง25 วันนะคะ หลังจากนั้นอนุบาลไว้แล้วนะคะ พอเริ่มที่จะมีขางอกหรือว่าเริ่มที่จะ เกิดการเปลี่ยนแปลงในลักษณะคล้ายๆ กับจะเริ่มที่จะกลายเป็นลูกกบ เราก็จะมีการคัดแยกนะคะออกมาจากบ่ออนุบาลลูกอ๊อดนะคะ ส่วนพื้นที่ข้างๆนะคะ ที่เป็นพื้นที่ว่างนะคะ ทางด้านซ้ายมือของท่านนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่นะคะไว้ตั้ง กระชังบกนะคะ หรือไม่ก็จะทำเป็นบ่อพลาสติกนะคะ รองรับนะคะลูกกบนะคะที่เป็นขาแล้วเรียบร้อยนะคะ ทางด้านซ้ายมือของท่านเนี่ยนะคะ ได้ประมาณสัก5ถึง7กระชังนะคะ เดี๋ยวต้องดูความกว้างความยาวของ กระชังก่อนว่า จะเป็นในรูปแบบใดนะคะ จะทำเป็นยาวมากสั้นน้อยเพียงใดนะคะ เราก็จะมาประเมิน กันดูนะคะว่าจะได้ทำได้กี่บ่อนะคะ